ถ้าเราเสนอไพ่เด็ดแบบนี้ครับทางแอสตันวิลล่าจะว่ายังไงมาตามกันหน่อยครับมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าอาร์เซนอลพร้อมแนบเอมิล สมิธโรว์ในข้อเสนอขอซื้อดักลาสลุยของแอสตันวิลล่าครับโอ้โหน่าสนใจจังเลยนะ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลลอนดอนครับบอกว่าอาร์เซนอลอาจจะใช้ไม้เด็ดไพ่ใบเด็ดเลยครับด้วยการเสนอเอมิล สมิธโรว์ไปให้แอสตันวิลล่าพิจารณาเพื่อลดค่าตัวของดักลาสลุยกองกลางบราซิลที่เป็นเป้าหมายอยู่ณเวลานี้ รายงานข่าวบอกว่าอาร์เซนอลจะขยับความสนใจในตัวลุยส์ให้เร็วขึ้นมาเป็นตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้เลยเพื่อเพิ่มทางเลือกในแดนกลางหลังจากโทมัสปาเตประสบปัญหาการบาดเจ็บต้องพักยาวครับและมีแนวโน้มอาจจะพลาดย้ายทีมกลางฤดูกาลด้วยครับด้วยความที่อาร์เซนอลทุ่มเงินมหาศาลทะลุหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดิแคนไรท์มาเพียงคนเดียวรวมถึงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่หมดไปกว่าสองร้อยล้านปอนด์ครับทำให้ตลาดมกราคมไม่สามารถใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยได้อีกแล้วนะครับต้องประหยัดสำหรับอาร์เซนอล รายงานก็บอกว่าอาร์เซนอลอาจจะใช้ไพ่เด็ดนะครับเสนอเอมิล สมิธโรว์กองกลางตัวรุกที่ต้องการขายออกอยู่แล้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อดักลาสลุยไปให้ทางวิลล่าพิจารณาเหตุผลหลักคือต้องการลดค่าตัวของดักลาสลุยที่น่าจะอยู่ราวๆหกสิบล้านปอนด์ยังไงก็ตามนะครับแอสตันวิลล่าเหมือนจะไม่ต้องการขายดักลาสลุยอยู่แล้วและพร้อมจะเดินหน้าคุยสัญญาใหม่กันด้วยครับในช่วงต้นปีหน้าแทนที่สัญญาปัจจุบันที่มีอายุในถิ่นวิลล่าปาร์คถึงปี สองพันยี่สิบหก สำหรับอนาคตของดักลาสลุยนะครับโอ้โหไพ่เด็ดแบบนี้ทางวิลล่าจะว่ายังไงเอมิล สมิธโรก็ของดีเหมือนกันนะครับอืมนั่นแหละครับแต่อยากจะพูดในข้อเสนอขอซื้อดักลาสลุยนะสิสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลแฟนบอลอาร์เซนอลมีความคิดเห็นยังไงแฟนบอลวิลล่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมาะสมกันไหมเอาลุยไปให้ อาร์เซนอลแล้วเอาเอมิล สมิธโรไปให้แอสตันวิลล่าครับโอ้โหของดีทั้งคู่ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงถ้าหากว่าไฟนี้มันดีก็จัดให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับ